เวลาเจอลูกค้าคุยข่มเนี่ยปิดดีลยังไงครับแบบลูกค้าบอกอีกเจ้าหนึ่งให้ถูกกว่าคุณด้วยจะตอบกลับไปไงได้บ้างครับ
วิธีที่พี่ทำนะลูกค้าแม่งอึ้งแดกทุกครั้งคือยอมรับไปเลยจริงพี่ส่วนใหญ่พอยอมรับปุ๊บอะอึ้งแดกทุกรายอึ้งแดกเสร็จจะเกิดอะไรขึ้นความเงียบแล้วสุดท้ายเขาจะเปิดน้องยอมรับเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับพี่ผมรับความจริงทุกอย่างแล้วพี่อะมาคุยกับผมทำไมล่ะแปลว่าพี่ต้องเห็นว่าผมมีบางอย่างดีกว่าคนอื่นใช่ไหมล่ะไม่งั้นอ่ะคนฉลาดอย่างพี่อ่ะไม่เสียเวลาแบบนี้หรอกบางคนก็บอกว่าพี่ก็อยากแค่อยากมีตัวเลือกเยอะเฉยๆพี่อยากรู้ว่าน้องจะเสนออะไรใช่พี่แต่พี่ไม่เสียเวลากับคนที่พี่ไม่รู้ว่าเขามีอะไรหรอกจริงๆพี่เห็นอะไรมากกว่าเผื่อเราจะได้คุยกันได้
อ่า อ่า ครับ ครับ
และดูซิว่าผมจะช่วยพี่ได้จริงไหมเอาเรื่องนี้ดีกว่าพี่แล้วถ้ามันไม่ได้จริงพี่ไปใช้เจ้าอื่นผมไม่ว่าลูกค้าก็มักจะเริ่มเปิดใจอ่ะจริงๆอ่ะก็พี่ก็ดูคุณมานานพี่ก็อยากลองมาพูดคุยด้วยอย่างแรกที่พี่ชอบว่าเออน้องจริงใจดีอ่ะได้แล้วกูได้แล้ว
ครับ จบได้เออ
กูได้หนึ่งแต้มแล้วอ่ะโอเคพี่งั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูพอร์ตงานผมกันเนาะว่าพอร์ตงานผมมันมีอะไรเหมือนหรือว่าต่างจากตรงนู้นบ้าง
อ๋อ ครับ ครับ
เออถ้าผมแพ้ก็คือแพ้พี่ผมไม่ติดอะไร
อืม อ่า
เท่าที่พี่ดูของผมอ่ะต่างจากที่พี่เคยไปดูมายังไงบ้าง
อ่า
ให้ลูกค้าแม่งขายให้กู
อ่า
ติดตามความรู้ใหม่ๆกับโค้ชโปเต้ได้ที่ Hatchery ค่ะ